ท่านรองครับตอนนี้นะครับผอก็ได้ไปประชุมเกี่ยวกับเอ่อ ครุสภามาจะพูดถึงจรรยาบรรณวิชาชีพครูนะครับ จะเน้นมากเลยในข้อสามข้อหกแล้วก็ข้อแปดที่จะพูดถึงเราจะต้องคำนึงถึงคุณประโยชน์ของเด็กเป็นหลักคอยส่งเสริมแล้วก็คอยช่วยเหลือให้เด็กเนี่ยไปถึงจุดฝั่งฝันแล้วก็ไม่คอยขัดกั้นทั้งทางกายวาจาและก็ใจครับแล้วก็ข้อแปดข้อสุดท้ายนะครับท่านรองเราต้องมีการสามัคคีนะครับสามัคคีกันในหมู่คณะของคุณครูเพื่อช่วยเหลือกันเพื่อให้งานของเราเนี่ยสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีนะครับอันนี้ก็จะเป็นเด็กของที่โรงเรียนเราทำดูแลเป็นห้องตัวอย่างนะครับอันนี้เราก็ให้ท่านรองดูไว้แล้วก็ฝากท่านรองด้วย ท่านรองก็ช่วยสอนให้เด็กเขาเป็นเด็กดีมีคุณธรรมจริยธรรมตามแนวของการศึกษาที่ดีครับ
เราเห็นด้วยกับท่านผอค่ะ ในเรื่องจรรยาบรรณวิชาชีพครู โรงเรียนของเราตระหนักถึงเรื่องนี้มาโดยตลอด และเรามั่นใจว่าคุณครูทุกท่านสามารถปฏิบัติได้เป็นอย่างดี โดยเฉพาะเรื่องความรักความเมตตาการดูแลนักเรียนนะคะ สำหรับเรื่องการไม่เป็นปฏิปักษ์ต่อเด็กนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งทางกาย วาจา หรือทางอารมณ์นะคะ เรามั่นใจว่าคุณครูทุกท่านมีความอดทนหรือใส่ใจดูแลนักเรียนค่ะ แม้ว่าบางครั้งนะคะ อาจจะมีปัญหาการท้าทาย แต่คุณครูของเรานะคะ ก็จะพยายาม หาวิธีการในเชิงบวกที่จะดูแลเด็กๆค่ะ ส่วนความสามัคคีนะคะ เราขอเน้นย้ำว่าโรงเรียนแห่งนี้นะคะเต็มไปด้วยความร่วมมือของคุณครูทุกๆท่านค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการทำงานร่วมกัน อย่างเช่นการทำงานเป็นทีม การรักษาคุณธรรมในวิชาชีพครูตลอดเวลาค่ะ ดังนั้นนะคะเรามั่นใจว่าโรงเรียนของเรานะคะ ก็จะเป็นโรงเรียนต้นแบบที่รักษา จรรยาบรรณวิชาชีพครูได้เป็นอย่างดีค่ะ
ตามที่ท่านรองและท่านผอ.ได้กล่าวนโยบายเอาไว้น่ะหรอคะ ว่าครูควรรักและเมตตาเด็ก โอ๊ยดิฉันก็รักและเมตตาเด็กค่ะ แต่จะให้ดิฉันเอาเวลาไปส่งเสริมและทุ่มเทกับเด็กจนค่ำมืด มันก็ไม่ได้นะคะ หน้าที่ภาระอื่นๆดิฉันก็มีค่ะ ดิฉันมีครอบครัวค่ะ ที่จะต้องดูแล ไหนจะต้องดูแลเลี้ยงบุตร ไหนจะต้องดูแลพ่อแม่ ไหนจะหน้าที่อื่นๆในครอบครัวอีกล่ะคะ มันไม่ได้หรอกค่ะ
ค่ะ สวัสดีนะคะสำหรับครูนินะคะครูนินะคะจะเห็นด้วยกับนโยบายนะคะการส่งเสริมเด็กนะคะส่งเสริมในที่นี้นะคะก็คือเน้นการใช้แนวทางที่กระตุ้นให้เด็กได้คิดนะคะได้เรียนรู้ด้วยตัวเองแทนการบังคับหรือว่าไปไปควบคุมเขาอะค่ะการกระทำของเขาอาจจะใช้วิธีการสอนที่เน้นการมีส่วนร่วมของนักเรียนอะนะคะการสร้างบรรยากาศที่ อ่าเปิดกว้างให้เด็กได้อ่าแสดงความคิดเห็นหรือว่าแก้ปัญหาด้วยความคิดของเขาเองอะนะคะโดยเราจะเน้นกะเราจะไม่เน้นแบบ ไปไปใช้อำนาจจู้จี้เขาเราจะเราจะไม่ใช้คำสั่งเราจะไม่ใช้ในการออกคำสั่งแต่เราจะแบบว่าปล่อยให้เขาได้คิดได้วิเคราะห์ไปของเขาเองอะนะคะเด็กจะมีพัฒนาทักษะในในด้านนี้ในชีวิตประจำวันของเขาได้ดียิ่งขึ้นอะนะคะถ้าเขาถ้าเราส่งเสริมเขาในในทักษะด้านนี้ได้อะแล้วก็ส่งเสริมด้านพฤติกรรมสำหรับเด็กสำหรับเด็กที่มีพฤติกรรมที่ดีอยู่แล้วอะนะคะเราก็จะชมเชยเขาให้เขารู้สึกว่าเขาเขามีกำลังใจในการที่จะทำดีต่อไปอะค่ะแต่สำหรับเด็กที่มีพฤติกรรมไม่ดีแล้วเขาพยายามที่จะจะทำให้มันดีอะค่ะเราก็เราก็จะไม่กดดันเด็กนะคะเราก็จะแบบว่าอ่าคอยสังเกตเขาคอยพูดคุยกับเขาอะค่ะว่าเขาต้องการให้เราช่วยช่วยตรงไหนหรือเปล่าอะค่ะอ่าเขาจะได้รู้สึกว่าปลอดภัยเขาจะได้อ่ากล้าที่จะมาปรึกษาเราอะค่ะเราจะเขาจะได้รู้สึกว่าเราเนี่ยคือ safe zone ที่ดีของเขาเขาจะกล้าเปิดใจคุยกับเรามากยิ่งขึ้นนะคะหากนักเรียนมีปัญหาหรือว่าอ่าไม่ว่าจะเรื่องเรียนหรือเรื่องส่วนตัวเขาก็จะแบบกล้าที่จะเข้ามาหาเราอ่าคุณนี้ก็คือขอฝากไว้กับกับคุณครูทุกท่านนะคะอ่าเราเรามาช่วยเรามาช่วยเด็กๆกันค่ะเรามาช่วยส่งเสริมเด็กๆกันนะคะ
เออเด็กสมัยนี้สอนยากสอนเย็น สอนแล้วสอนอีกพูดแล้วพูดอีก ก็ยังไม่เข้าใจ เพราะมันไม่ฟังนักเรียนก็แต่แต่หยิบมือถือขึ้นมาเล่นในเวลาเรียนคุณครูก็สอนไปสอนไปตั้งครึ่งชั่วโมงกว่าแล้ว นักเรียนก็ยังไม่เข้าใจว่าเนื้อหาที่สอนมาเนี่ย เรียนเรื่องอะไรกันนักเรียนยังตอบไม่ได้ พอเราดุเราด่า เราว่าเราไปตีก็หาว่าเราโหดร้าย แต่ที่ไหนได้นักเรียนไม่ฟังกันเลย ครูแก่ๆอย่างเราคงจะหมดไฟ เออคิดแล้วเหนื่อย
ดิฉันสามารถทำงานร่วมกับผู้อื่นได้อย่างไม่มีปัญหาและมีความสามัคคี ในฐานะครูผู้สอนและผู้ดูแลนักเรียน เราล้วนมีความสำคัญต่อการสร้างสภาพแวดล้อมการเรียนรู้ที่ดี ซึ่งในจรรยาบรรณวิชาชีพครูข้อที่ แปด ระบุไว้ว่า ครูจะต้องปฏิบัติต่อผู้ร่วมประกอบวิชาชีพด้วยมารยาทและความเคารพ ทั้งในด้านความรู้ ความสามารถ และความพยายามในการพัฒนาวิชาชีพ ดังนั้นนะคะ การรับฟังความคิดเห็นของเพื่อนร่วมงาน และการให้เกียรติซึ่งกันและกัน ล้วนมีความสำคัญต่อการสร้างสภาพแวดล้อมการทำงานเชิงบวก ซึ่งจะเอื้อต่อการพัฒนานักเรียนอย่างแท้จริง นอกจากนี้ยังสร้างความสามัคคีในองค์กร เพื่อนำไปสู่การพัฒนาการศึกษาอย่างยั่งยืนด้วยค่ะ ดังนั้นจึงเป็นหน้าที่ของพวกเราทุกคนนะคะ ที่จะต้องรักษามารยาทในการทำงาน และทำงานร่วมกันอย่างเป็นมืออาชีพค่ะ เพื่อให้การสอนและการเรียนรู้เป็นไปอย่างมีคุณภาพ และเป็นความภาคภูมิใจของทุกคนในวิชาชีพนี้ค่ะ
ถ้าพูดถึงเรื่องการช่วยเหลือกันนะคะ การอ่าความสามัคคีกลมเกลียวอะไรอย่างเงี้ยช่วยเหลืองานโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือก็อ่าถ้าใครที่สะดวกเนี่ยก็ช่วยได้นะคะ แต่ว่าอ่าสำหรับครูบางคนหรืออย่างเช่นเรานะคะ ก็คือมีภาระที่ต้องดูแลนะคะ ก็มีอ่าทางบ้านมีครอบครัวนะคะที่ต้องดูแลเอาใจใส่นะคะ จะให้แบบว่ามัวมาอุทิศตนทำงานให้โรงเรียนเนี่ยก็คิดว่ามันก็ไม่ใช่อ่ะเนาะอ่าทีนี้คือแค่เตรียมการสอนนะเตรียมบทเรียนนะคะ ก็มีคือมันก็ปวดหัวนะคะ ก็วุ่นวายพออยู่แล้วนะคะ ยังต้องมาปวดหัวกับเอกสารที่โรงเรียนอีก แล้วยังต้องช่วยงานโรงเรียนอีก อือหือซึ่งก็คิดว่าอ่าทางบ้านนะคะก็ต้องการตัวเราเหมือนกันนะคะ แล้วก็ให้ความสำคัญกับครอบครัวดีกว่างานจะดีกว่านะคะ ทีนี้ว่าใครที่สะดวกหรือใครที่อ่าอยากจะอุทิศตนเพื่อโรงเรียนนะคะ ก็ก็เชิญเลยนะคะ ก็เชิญเชิญทำไปเลยเนาะแต่แบบส่วนตัวสำหรับเราเนี่ยก็ขออนุญาตนะขออนุญาตไม่อยู่ช่วยละกัน คือเราเองก็แบบมีภาระเยอะอะเนาะคนอื่นมีไม่มีไม่รู้แต่ว่าเราเรามีอะนะคะ ก็ยังไงก็ต้องเข้าใจด้วยนะจุดจุดนี้นะคะ ก็สำหรับวันนี้ยังไงก็ ขอตัวก่อนแล้วกันนะกลับบ้านก่อนค่ะสามีโทรตามแล้วนะคะ <laughs> บ๊ายบายค่ะทุกคน
คุณครูนั่นเหรอคะ เป็นคุณครูที่ใจดีมากๆ เวลาสอนนั้นแกอธิบายอย่างช้าๆ ไม่เร่งรีบ เวลาที่พวกหนูไม่เข้าใจเนื้อหาส่วนตรงไหน คุณครูก็ยินดีอธิบายค่ะ และเวลาที่พวกหนูมีปัญหาอะไร คุณครูก็จะเป็นที่ปรึกษาให้พวกหนูตลอด ไม่มีทีท่าว่าจะเป็นอคติกับใครเลยค่ะ แล้วสิ่งที่หนูพวกหนูชอบอีกอย่างหนึ่งก็คือ คุณครูเป็นคนที่ดูแลและเอาใจใส่พวกหนูมากๆเลยค่ะ
<sighs> อัดคลิปหน่อยโคตรเซ็งเลย วันนี้เจอแต่อะไรก็ไม่รู้ ล่าสุดเรียนอังกฤษ แล้วท่องศัพท์ไม่ได้ อาจารย์ในงานท่องศัพท์ร้อยคำแต่ท่องศัพท์ไม่ได้ แล้วอาจารย์บ่น บ่นว่าเฮ้ยทำไมศัพท์แค่นี้ท่องไม่ได้ เธอไม่ฝึกท่องแล้วเธอจะเก่งอังกฤษไหม คิดดูดิ แล้วแบบมาว่ามันมันมันเสียกำลังใจนึกออกปะเราแบบในในหัวตอนนั้นคือคิดเลยว่า เราเป็นคนไทยไม่ใช่คนอังกฤษเราเราไม่ได้เก่งขนาดนั้นอาจารย์โปรดจงเข้าใจด้วย แล้วก็ มีเรียนภาษาไทย แล้ววันนี้ก็ต้องท่องกลอนอีกนอกจากท่องศัพท์แล้วต้องท่องกลอนอีก อาจารย์ก็บ่นอีกว่า เสียงไม่เพราะสัมผัสเพี้ยน ท่องอะไรมาก็ไม่รู้ งานเยอะอะเข้าใจว่าแบบ เออมันก็ไม่ได้ฝึกท่องมันก็ไม่ได้ก็เข้าใจว่าผิดแต่ก็แบบ อาจารย์ก็ไม่ต้องแบบมา มาว่ามาแบบทำให้เสียกำลังใจขนาดนั้นได้ปะ โชคดีนะคณิตศาสตร์ครูนัทอะก็แบบว่าเออครูเขายังใจดียังเข้าใจลูกศิษย์ครูนัทก็แบบพยายามสอนพยายาม เออทำให้รู้สึกว่าเออครูที่เขาแบบจริงใจครูที่เขาโอเคกับเรามันก็ยังมีนะ แต่ครูภาษาไทยกับครูภาษาอังกฤษนี่คือแบบ ไม่ไหวอ่ะ แค่นี้แหละ ไปทำงานต่อละบ๊ายบาย
ในฐานะที่ผมเป็นผู้ปกครองนะครับ ก็อยากให้ทุกคนลองมองในมุมของเด็กๆบ้าง เราส่งลูกไปโรงเรียน ไม่ใช่แค่ให้ได้ความรู้ แต่เพื่อให้เขาเติบโตมีความสุข และเป็นคนดีในสังคม แน่นอนว่าการสอนเด็กมันไม่ใช่เรื่องง่าย แต่ครูไม่ควรเป็นปฏิบัติกับเด็ก ไม่ว่าจะทางร่างกายหรือว่าจิตใจ เพราะนั่นอาจทำให้เด็กกลัว ไม่กล้าแสดงออก และอาจเป็นผลเสียในระยะยาว ถ้าเราช่วยกันสร้างบรรยากาศที่ดี ให้ครูเป็นที่ปรึกษา เป็นเด็กเป็นคนที่นักเรียนไว้ใจ เด็กๆจะพร้อมเรียนรู้และให้ความร่วมมือมากขึ้น ผมเชื่อว่าทุกคนในที่นี้ต้องการให้เด็กๆได้รับสิ่งที่ดีที่สุดจริงไหมครับ
เนี่ยวันเนี้ยนะ ลูกผมกลับบ้านมาบ่น ร้องไห้ บอกว่าครูดุครูด่า เด็กอะมันก็ซนตามประสาของเด็กอยู่แล้ว ผมว่านะ ควรจะมีวิธีการที่ดีกว่าเนี้ยนอกจากการบ่นการด่า ลูกผมอะเป็นคนดีตั้งใจเรียน คุณครูอะควรจะรักลูกผมให้มันมากๆ เข้าใจไหมครับ
จะถามเรื่องจรรยาบรรณเหรอ จรรยาบรรณป้าก็ไม่รู้จักหรอกนะ แต่แค่รู้จักว่าครูที่เนี่ย บางคนก็มาเร็ว บางคนก็มาช้า บางคนก็ดูแลเด็กดี บางคนก็ไม่สนใจ ถืออยู่นั่นแหละ เวลาสอนเด็กก็ถืออยู่นั่นแหละ ไอเนี่ยโทรศัพท์เนี่ยวางไม่ได้จริง ๆ แล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งเรื่องครูด้วยกันนะเหรอ บางคนก็สามัคคีกันช่วยกันทำยันเย็นยันมืด บางคนก็ อยู่คนเดียวไม่คุยกับใคร ก็ไม่ได้สนใจอะไรเลิกงานก็รีบกลับบ้าน มันเป็นซะอย่างนี้ยแหละ
วันนี้ก็จะมาประชุมเกี่ยวกับเรื่อง เอ่อแนวทางนะคะในการแก้ไขปัญหาเรื่องจรรยาบรรณของครูในโรงเรียนของเราค่ะ รองและท่านผอได้ข้อมูลจากครูบุคลากรทางการศึกษานะคะ แล้วก็ผู้ปกครอง ทางโรงเรียนของเรานะคะ มีแนวทางการแก้ไขปัญหา เอ่อเรื่องจรรยาบรรณของครูในโรงเรียนของเราอย่างไร หัวข้อที่หนึ่งเลย ข้อที่หนึ่งก็จะเป็นเรื่องความรัก ความเมตตา การดูแลเอาใจใส่นักเรียนนะคะ คุณครู ช่วยกันดูแลเด็กนักเรียนนะคะ ในสายชั้นของตัวเองค่ะ โดย โดยการนะคะที่จะจัดครูเวรประจำวันเพื่อที่ดูแลเด็ก ดูแลนักเรียนของสายชั้นตัวเอง คุณครูทุกท่านเห็นด้วยยังไงคะ เห็นด้วยไหม
เห็นด้วยค่ะ เห็นด้วยค่ะ เห็นด้วยค่ะ
ส่วน ข้อถัดไปนะคะก็จะมีเรื่องการ เรื่องการไม่เป็นปฏิปักษ์ ต่อเด็กนักเรียนทั้งกายวาจา จิตใจจะมีการจัดอบรมครู ในเรื่องของบทบาทหน้าที่และจรรยาบรรณครู คุณครูทุกท่านเห็นด้วยไหมคะ
เห็นด้วยค่ะ เอ่อแล้วก็มีนิดนึงค่ะขออนุญาตนะคะ
ได้ค่ะ
มันจะมีเรื่องการช่วยเหลืองานของโรงเรียนนะคะ
ค่ะ
ที่สำหรับครูที่มีภารกิจหรือมีธุระส่วนตัวอะไรเงี้ยไม่ได้มีเวลาว่างที่จะอ่ามาช่วยงานโรงเรียนตลอดเวลาอย่างเงี้ยค่ะคุณครูเราจะมีแนวทางแก้ไขยังไงบ้างคะสำหรับเรื่องนี้
รองคิดว่าเรื่องนี้ก็จะเป็นเรื่อง ความสามัคคีค่ะ ลองจะแก้ไขโดยการที่ว่าการทำงานร่วมกันค่ะการทำงานเป็นทีมลองก็จะแบ่งหน้าที่ความรับผิดชอบนะคะให้ชัดเจนนะคะจะได้ไม่เกิดการเอารัดเอาเปรียบซึ่งกันและกัน ทุกคนมีข้อเสนอไหมคะ
ไม่มี
เราขอฝากให้คุณครูทุกท่านนะคะสามัคคีกันช่วยเหลืองานกันนะคะและพัฒนาโรงเรียนของเราให้ก้าวหน้าต่อไปค่ะ เราขอปิดการประชุมเพียงเท่านี้นะคะขอบคุณ ขอบคุณค่ะ ครูคือผู้เสริมสร้างทางชีวิต เพื่อลูกศิษย์มากมายหลากหลายรุ่น ครูภาคเพียรมีมานะและพระคุณ จิตการุณต่อทุกคนมิจนใจ ครูเป็นจิตรกรเอกเสกแต้มสี ให้ศิษย์มีอนาคตงามสดใส ครูคือผู้รู้เห็นความเป็นไป ช่วยแก้ไขพฤติการพาลเกเร ครูนั้นมีจรรยารู้หน้าที่ ร่างกายดีจิตคงมั่นมิหันเห ความรู้มีเท่าใดครูถ่ายเท มิแซงเสวิชาการงานที่ทำ คารวะคุณครูผู้ประเสริฐ แสนเลอเลิศคุณความดีที่ดื่มด่ำ มีความสุขความเยือกเย็นเป็นประจำ เป็นผู้นำของมวลศิษย์นิจนิรันดร์